พูดถึงท่านนายกเนี่ยนะครับทำงานเยอะถ้าเกิดเทียบเรื่องไปต่างประเทศนี่โอ้ต้องบอกว่าไปมาหลายประเทศ แต่ก็ยังมีเสียงถามมาอีกฮะ
ค่ะ
นายกทำงานเยอะแต่ผลงานอยู่ตรงไหนเพราะบอกจะไปชวนต่างชาติมาลงทุนไปแล้วมันเกิดประโยชน์โพดผลมาลงทุนกันจริงมากน้อยแค่ไหนยังไงนะฮะ
ค่ะนี่ก็เป็นคำถามดังๆที่ชาวบ้านเขาถามถึงเหมือนกันนะคะบอกนายกบินอีกแล้วหรือตอนนี้นายกไม่อยู่นะคะบินไปยุโรปบินยาวไปถึง10วันด้วยกันคำถามคือบินไปแต่ละครั้งไปคุยกับผู้นำไปคุยกับเหล่าบรรดาบิ๊กคอปได้อะไรกลับมาฝากคนไทยต้องจับตากันละค่ะนายกบอกแล้วนะคะว่ากลับมารอบนี้เตรียมแถลงข่าวดึงต่างชาติมาลงทุนในไทยสำเร็จขนาดไหนวันนี้เราเกาะติดกันนะคะทันเศรษฐกิจค่ะ ได้เวลาทันเศรษฐกิจกับสุภวรรณโตนะคะชวนคุณผู้ชมเกาะติดภารกิจนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะนายกรัฐมนตรีประกาศชัดเจนนะคะว่าจะเป็นนายกเซลแมนหลายคนแซวว่าเป็นนายกยืนหนึ่งหวังจะดึงต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทยนะคะที่น่าสนใจคือตอนนี้นายกก็ไม่อยู่ค่ะนายกไปปฏิบัติภารกิจต่างประเทศไปยาวถึง10วันนะคะ4ถึง14มีนาคมนี้ไปฝั่งยุโรปค่ะก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วไปรอบนี้จะได้อะไรกลับคืนมาสู่พี่น้องคนไทยนะคะนายกก่อนจะบินไปต่างประเทศถึงขั้นให้สัมภาษณ์นักข่าวค่ะบอกเอาล่ะเดี๋ยวกลับมาจะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้นะคะวันนี้ก็เลยชวนคุณผู้ชมคุยกันค่ะนี่เลยเราเปิดประเด็นเรื่องนี้นะคะคุยกันหน่อยค่ะ6เดือนนายกออนทัวร์เตรียมแถลงผลงานดึงต่างชาติลงทุนไทยงั้นถามคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะจำกันได้หรือเปล่าคะนายกรัฐมนตรีครม.ชุดนี้เข้ามาทำงาน6เดือนกว่าๆแล้วนะคะนายกเดินทางไปกี่ประเทศคุณผู้ชมลองนับนิ้วคิดเล่นในใจนะคะแล้ววันนี้ไปไล่เรียงดูกันพาคุณผู้ชมนะคะย้อนกลับไปดูภารกิจนายกรัฐมนตรีกับการออนทัวร์เดินทางไปต่างประเทศค่ะทันเศรษฐกิจวันนี้กางแผนชัดๆออนทัวร์นายกนะคะประเทศแรกที่นายกปักหมุดเดินทางไปนี่เลยค่ะไปสหรัฐอเมริกานะคะถือเป็นการเปิดตัวในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยค่ะไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่78นะคะก็ไปที่สหรัฐละค่ะไปครั้งนั้นถือเป็นการเปิดตัวด้วยมีโอกาสได้พบกับเหล่าบรรดาผู้นำหลายประเทศรวมไปถึงคุยกับเหล่าบรรดาบิ๊กคอปชั้นนำของสหรัฐเช่นเดียวกันกลับมาจากสหรัฐช่วงกันยายนนะคะไปต่อที่กัมพูชาค่ะไปเข้าพบกับทางของผู้นำนะคะฮุนเซนค่ะไปโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการขยับมาดูกันหน่อยค่ะนี่เลยตุลาคมคุณผู้ชมดูสิคะกี่ประเทศ เนี่ย คิวแน่นมากนะคะตุลาคมค่ะก็มาฝั่งของอาเซียนในบ้านเราละค่ะไปมาเลเซียไปสิงคโปร์นะคะไปพบกับผู้นำสิงคโปร์นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงนะคะหารือทวิภาคีกันเกิดขึ้นไปฝั่งของบรูไนนะคะไปที่ลาวด้วยคุณผู้ชมนะเนี่ยค่ะแต่ไฮไลท์การไปในเดือนตุลาคมเนี่ยไปจีนนะคะเป็นการประชุม Belt and Road Forum เกิดขึ้นค่ะแล้วจำกันได้หรือเปล่าคะนายกรัฐมนตรีถึงขั้นใช้ปากกากระดาษวาดรูปเป็นรูปแลนบริดจ์นะคะให้นักลงทุนจีนเข้าใจหวังจะดึงจีนมาลงทุนในไทยให้เยอะขึ้นแล้วครั้งที่ไปจีนก็ได้ไปเจอเหล่าบรรดา big corp ใหญ่ๆนะคะเทนเซ็นอาลีบาบาหลายเจ้าละค่ะขยับมาดูต่อนะคะนี่เลย พฤศจิกายนค่ะนายกรัฐมนตรีบินกลับไปสหรัฐอีกรอบนะคะรอบก่อนนะคะไปที่นิวยอร์กแต่รอบนี้ค่ะพฤศจิกายนไปที่ซานฟรานซิสโกนะคะนี่เป็นการประชุมเอเปกคุณผู้ชมผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะเอเปกครั้งที่30ค่ะแล้วรอบนี้นายกก็เหมือนส่งสัญญาเป็นการปิดจ็อบเหล่าบรรดา big corp ที่ไปคุยกันมารอบก่อนๆด้วยยังไม่จบค่ะไล่เรียงมาดูต่อนะคะ ธันวาคมค่ะนายกบินไปโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะก็เป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษครบรอบฉลอง50 ปีแล้วค่ะความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นเกิดขึ้นนะคะ ส่วนนี้ค่ะมกราคมประเดิมปีนี้นะคะเริ่มต้นปีใหม่ 2567 นายกบินไปซูริกสวิตเซอร์แลนด์ค่ะไปประชุม World Economic Forum นะคะก็ได้เห็นภาพออกมาว่าได้เจอเหล่าบรรดาผู้นำและเข้าไปแสดงวิสัยทัศน์กับการประชุมรอบนี้ด้วย แล้วล่าสุดคุณผู้ชมกุมภาพันธ์นะคะนายกบินไปศรีลังกาค่ะกับการประชุมศรีลังกา Thailand Business Forum เกิดขึ้นนะคะศรีลังกาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ค้าสำคัญของบ้านเราขยับมาดูอัปเดตล่าสุดเดือนนี้ค่ะ มีนาคมนะคะภารกิจนายกไม่อยู่ยาว10 วันค่ะถือว่านานที่สุดเลยตั้งแต่เดินทางไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีนะคะ 4-6 มีนาคมตอนนี้นายกอยู่ที่ออสเตรเลียค่ะอยู่ที่เมลเบิร์นนะคะเป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษฉลอง 50 ปีแล้วค่ะในโอกาสนี้ก็จะไปเจอกับฝั่งของผู้นำออสเตรเลียด้วยนะคะนายกบอกเลยจะไปดึงเรื่องของการลงทุนจะไปหารือเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแฟชั่นอุตสาหกรรมเสื้อผ้าอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะหวังเข้ามาลงทุนในไทยแล้วเวลาเดียวกันก็จะมีโอกาสไปหารือกับฝั่งของนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์นะคะจะเชิญชวนให้นายกนิวซีแลนด์มาเยือนประเทศไทยค่ะเดี๋ยวคงต้องจับตาดูกันด้วยนะคะ มีนาคมต่อนะคะ 4-6 อยู่ออสเตรเลียขยับมา 6-7 มีนาคมนะคะบินไปเบอร์ลินค่ะไปเยอรมนีนะคะนายกใช้โอกาสนี้กับการประชุม ITB เบอร์ลิน 2024 นะคะก็จะมีการปาฐกถาเกิดขึ้นและคงเห็นมีการคุยกันเรื่องของอุตสาหกรรมการลงทุนที่เพิ่มเติมมากขึ้น จบจากเบอร์ลินไปต่อค่ะบินต่อไปที่ปารีสฝรั่งเศสนะคะนี่เลยค่ะ 8-12 มีนาคมนะคะจะไปเจรจาทวิภาคีกับฝั่งของผู้นำฝรั่งเศสนะคะเอมานูเอลมาครงด้วยเดี๋ยวคงต้องมาว่ากันนะคะว่าแต่ละประเทศที่ไปจะมีผลงานอะไรออกมา จบที่ฝรั่งเศสไม่พอนะคุณผู้ชมนะ นายกบินกลับไปที่ออสเตรเลียอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่รอบนี้เนี่ยจะเป็นการหารือกับฝั่งของเอกชนไงงั้นพาไปเปิดดูรายชื่อกันหน่อยนะคะ ตรวจแถว checklist รอบนี้ไป 3 ประเทศ คุยกับใครบ้าง ไปค่ะ เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ แน่นอนค่ะ จะไปคุยกับฝั่งของเหมืองแร่ จะไปคุยกับฝั่งของ EV นะคะ ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ต่างๆ อย่าง Linfox เองนี่นะคะ เขาก็เป็นผู้ประกอบการนะคะ เรื่องของระบบโลจิสติกขนส่งรายใหญ่ ซึ่งบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะประกาศเปิดตัวไป ว่าจะเป็น hub เรื่องของ Aviation Hub การบินต่างๆนะคะ ขณะเดียวกัน Redflow คุณผู้ชมคะ Redflow ก็เป็นบริษัทผลิตกักเก็บพลังงานนะคะ เขาทำงานคู่กันกับเนี่ยค่ะ Enka Group Enka Group ก็จะเป็นบริษัทเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรยนต์อวกาศ ยานยนต์ขนาดใหญ่นะเป็นคู่ค้ากัน Redflow กับ Enka Group ถ้ามีการดึงมาลงทุนเพิ่มเติมในไทยมากขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไม่ใช่น้อยนะคะ อันนี้เมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ ส่วนที่เบอร์ลินเยอรมนีนะคะ แน่นอนไปหารือเรื่องของ EV นะคะ ผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ หลักใหญ่ใจความก็จะไปหารือในเครือ Volkswagen ด้วยนะคะ อย่างที่เราทราบกันดี Volkswagen เองก็จะมีแบรนด์รถหรูๆ หลายแบรนด์คุณผู้ชม Audi Porsche Bentley นะคะ แล้วก็จะมาหารือกับฝั่งของ BMW รวมไปถึง Mercedes-Benz ด้วย ส่วนฝรั่งเศสค่ะ ไปดูต่อ ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะไปคุยกับฝั่งของ CEO LVMH ค่ะ นี่แน่นอนนะคะ เป็นแบรนด์หรูๆ ถึง 75 แบรนด์ ภายในเครือของ LVMH นะคะ ก็มีทั้ง LV หลุยส์วิกตองละค่ะ มีคริสเตียนดิออร์นะคะ Celine Givenchy Fendi หลายแบรนด์ด้วยกันก็เป็นเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมแฟชั่น รวมไปถึงคุยกับกลุ่ม Accor Group นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ Michelin Guide International นะคะ นี่เป็น checklist รายชื่อของแต่ละ Big Corp ที่นายกเตรียมไปคุยเตรียมไปหารือรอบนี้ แต่คำถามก็คือจะดึงกลับมาลงทุนในไทยได้กี่รายกัน อันนี้ยังเป็น question mark อยู่นะคะ ไปดูก่อนค่ะ พาไปดูมุมของเอกชนบ้าง เอกชนตอบรับเรื่องนี้อย่างไรนะคะ อย่างมุมของประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ คุณเกรียงไกรถึงขั้นบอกเลยนะคะ การรถโชว์ของนายก อันนี้ถือเป็นการส่ง message ที่ดีค่ะ ส่งสารที่ดีออกไปยังต่างประเทศนะคะ แน่นอนว่าทำให้ไทยกลายเป็นตัวเลือกในภูมิภาค โดยเฉพาะตอนนี้เรากำลังเดินหน้าหาผู้ลงทุน ชูจุดขายเรื่องของ Land Bridge เกิดขึ้นนะคะ ส่วนท่านนี้ค่ะ คุณสนั่นอังอุบลกุล ประธานสภาหอการค้าไทยนะคะ ก็บอกเลย นายกไปรอบนี้ดีอยู่แล้วค่ะ เป็นการดึงดูดเป็นการโปรโมตต่างชาติให้มาลงทุน แต่คุณสนั่นก็เป็นห่วงเหมือนกัน เป็นห่วงเรื่องของหลังบ้านนะคะ ต้องมีการบูรณาการหลังบ้านให้มันรอบด้านมากขึ้น ต้องวางระบบลงทุน ลดอุปสรรคปัญหาต่างๆ ค่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคุณผู้ชมคะ ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่า ต้องจับตาดูกัน เพราะหลังนายกกลับมา 14 มีนาคมนี้เตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ เดี๋ยวคงต้องรอดูวันที่ยังไม่มีการระบุ แต่นายกให้สัมภาษณ์ว่าถ้าไม่วันที่ 15 มีนาคม ก็จะเป็น 16 มีนาคมนะคะฉะนั้นเราประชาชนคงต้องรอให้คะแนนนายกค่ะว่าการเดินทางไปต่างประเทศแต่ละรอบออนทัวร์ถูกต้องหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าผลตอบรับเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันนะคะนี่เป็นทั้งหมดแล้วค่ะทันเศรษฐกิจกับสุภวรรณโตนะคะพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมานะคะข่าวเที่ยงเนชั่นค่ะ